คลิปนี้เพื่อ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อมือใหม่เลยนะคะ วิธีการคำนวณตัดยางใส่ขอบเอวกางเกงที่มียางเฉพาะด้านหลังนะ ว่าเราจะทำยังไงนะคะ กางเกงตัวนี้ ทั้งหมดเลย สามสิบแปด สิบเก้านิ้วเนาะ สิบเก้านิ้วก็ สามสิบแปด นะคะ แต่ลูกค้าเนี่ยอยากได้ให้เหลือ สามสิบสอง ทีนี้เราจะตัดยางอย่างไรนะคะ เพราะว่ามันมียางแค่ครึ่งเดียวเนาะ การตัดยางมีได้หลายวิธีนะ แต่วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่พี่นาใช้นะคะ พี่นาก็จะวัด ตัดความยาวของยางเนี่ยเท่าขอบชิ้นหน้า ขอบชิ้นหน้าที่เป็นผ้าธรรมดาที่เป็นไม่มียางอ่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเราจะวัดจากซ้ายไปขวา ขวามาซ้ายเลย ว่า เท่าไหร่นะคะ ว่าประมาณเท่าไหร่ นี่ประมาณสิบห้านิ้วนะคะ ขอบด้านหน้าเนี่ยสิบห้านิ้ว แต่ผ้าด้านหลังเนี่ยเขาจะใหญ่กว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเขาต้องการเผื่อให้ มีอ่าเป็นแบบย่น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 เวลาเราใส่ยางยืด ในกรณีที่กางเกงไม่มีซิป แต่มียางเราก็ใส่ยางรัดมากไปลูกค้าก็จะดึงขึ้นสะโพกลำบากนะคะ พอเราคำนวณได้แล้วว่าเราตัดเท่าชิ้นหน้าใช่ไหม เราก็เอามาเสียบด้านข้างแบบนี้เลย แล้วเราก็ย้ำไปพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งขอบทั้งยางรวมไปพร้อมกันเลย ยางตัวนี้เขาใช้ห่อเนาะ เขาไม่ได้ใช้โพงแล้วก็เย็บ แล้วเราก็จับ ยางนะคะ สอด สอดไปให้แนวเดียวกันอะเดี๋ยวสังเกตดูไม่ให้ยางบิดหรือว่าพลิกไปมานะคะ แล้วเราก็มาเสียบอีกด้านหนึ่ง แต่งขอบด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วเราก็ย้ำไว้เหมือนกันนะคะ ย้ำซ้ายย้ำขวาเลย ย้ำตรงตะเข็บด้านข้างอะ ตรงรอยต่อระหว่างขอบหน้าแล้วก็ ขอบหลังนะคะ แล้วเราก็มาเช็คดูอีกทีนึงว่าที่เราคำนวณยางเนี่ย มันได้เอวลูกค้าไหม สามสิบสองนิ้วก็สิบหกนะ ตัวนี้ได้สิบห้าครึ่งนะคะ สิบห้าครึ่ง ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราไปยืดขอบอีกก็จะได้พอดีนะ เล็กกว่าครึ่งนิ้วไม่เป็นไร ให้เล็กกว่าไว้แต่อย่าให้ใหญ่กว่า สามสิบสอง ที่ลูกค้าต้องการ จากนั้นเราก็มาเย็บตกล่องนะคะ ตกล่องขอบ ตรงเส้นระหว่างขอบกับตัวกางเกงอ่ะ เย็บลงไปในร่องนั้นเขาเรียกว่าเย็บตกล่อง ถ้าหากว่าเย็บคิ้วก็คือเย็บบนขอบนะคะ แต่ว่าเย็บบนขอบเนี่ยมันจะติดยาง ยางมันจะดึงไปมาไม่ได้ เอายางยัดเข้าไป เอาตะเข็บที่เราเย็บต่อเนี่ยพับ เนี่ยพับมาอมยางไว้แบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาสาบมันหลบลงมาเลย แล้วก็เย็บตกล่อง ค่อยๆเย็บเวลาเราดึงยางเราปักเข็มก่อนนะคะแล้วเราก็ดึงยางเพื่อที่จะให้เราเย็บขั้นตอนต่อไปได้ง่าย การใส่ยางมันก็เหมือนทั่วไปนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราอาจจะ งงหรือว่าไม่รู้ว่าเราจะคำนวณยางเท่าไหร่ดีถึงจะพอกับเอวของลูกค้า ถ้าหากว่าเราต้องการให้เล็กกว่านี้เราก็ ลดยางลงนะคะลบลบออกอะ การตัดยางมันมีหลายวิธีไง ลบจากเอวจริง สองถึงสาม นิ้ว อะไรประมาณนี้แต่ตัวนี้มันเป็น เฉพาะยางเฉพาะด้านหลังเราก็เลยใช้ตัดจากขอบ หน้าเลย เพราะว่าขอบหน้าเขาก็พอดีกับตัวลูกค้าอยู่แล้วไงเราก็คำนวณง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปนั่งคิดว่าโอ๊ยจะตัดยางเท่าไหร่ดีถึงว่าจะพอเอวของลูกค้า เย็บตกร่องค่อยๆแต่งค่อยๆจับนะคะในขณะที่เราแต่งจับผ้าเนี่ยเราปักเข็มลงทุกครั้งเลยนะ เวลาที่เราจะ เปิดดูข้างล่างว่ามันติดไหมอะไรไหมเนี่ยเราปักเข็มลงนะเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะเห็นไหม อ่ะ เรามาเช็คดูอีกทีนึงได้เท่าไหร่เอาได้สิบห้านิ้วครึ่งนะคะ ยังไม่ถึงสามสิบสองเนาะสามสิบสองต้องสิบหกนิ้วใช่ไหมครึ่งหนึ่งของสามสิบสอง ทีนี้เราก็จะเย็บกดลงบนยางตรงกลางเลยนะคะแล้วก็ แต่งแต่งแต่งยางให้ย่นพอดีนะคะแล้วเราก็ดึงยางเย็บไปพร้อมกับเดินเข็มเลย ขั้นตอนนี้เพื่อนๆมือใหม่ระวังนิดนึงนะคะระวังเข็มจะหัก ดึงยางให้พอดีกับการที่เราเดินจักร ถ้าเราหยุดจักรแต่เราดึงเนี่ยเข็มจะหักนะเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้เรามาเช็ดดูอีกทีนี่ความยืดของยางก็ได้แล้วนะคะสิบสองนิ้วเห็นไหมคะสามสิบสองนิ้วอะรวมแล้วสามสิบสองนิ้วเท่าที่ลูกค้าสั่งมา การคำนวณยางนั่นแหละสำคัญนะคะ ตัดเท่าขอบชิ้นหน้าข้างหลังเขาก็จะ ย่นของเขาเองนะนี่เห็นไหมคะ ลองเอาไปทำกันดูนะบางทีสงสัยเนาะว่าโอ้มีเฉพาะยางข้างหลังเราจะคำนวณยังไงเนาะแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า